วันนี้ธัญจะพามาชมเทคนิคเจ๋งๆในการแก้ปัญหาความหย่อนคล้อยบนใบหน้า หลายท่านจะถามกันเข้ามาว่าระหว่างการนวดหน้า หรือกัวซาผิวหน้า หรือการแว็กหน้าเนี่ยแบบไหนมันแตกต่างกันอย่างไร ธัญก็จะบอกไปหลายคลิปแล้ว แต่คลิปนี้นะคะจะมาบอกโดยที่ไม่ใช่ธัญเอง เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของธัญนะคะ เดินทางมาจากสปปลาวเลย เดินทางมาจากสปปลาวเพื่อมารู้เคล็ดลับวิธีการที่ทำให้หน้าสวยขึ้น หน้ากระชับขึ้น หน้าเฟิร์มขึ้น หน้าเด้งขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
ສະບາຍ ດີ ຈຽບ ມາຈາກ ສປປ ລາວ
คุณเจี๊ยบเนี่ยมาเรียนเป็น private class เลย
ອືຮຶ
เรียนทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นการนวดหน้า กัวซาผิวหน้า แว็กหน้า ถามก่อนเลยว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยอยากเล่าอะไรเพื่อนๆฟังดีกว่า เล่าเลย
ອ່າ ປະສົບການຮຽນເນາະ ກໍຖືວ່າເຫັນຜົນຊັດເຈນເນາະ ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ງາມເລີຍພາຍໃນໄລຍະເວລາໃດໜຶ່ງມັນກໍ ກໍຍາກເນາະ ເຮົາມາຮຽນຢູ່ນີ້ ເຮົາມາຮຽນ ອ່າ ສາມຄອສດ້ວຍກັນ ຄືການປັບຮູບໜ້າເນາະ ການກົວຊາ ແລ້ວກໍສຸດທ້າຍກໍຄືແມ່ນການແວັກທີ່ກຳລັງເຫັນຢູ່ນີ້ ຊຶ່ງວ່າໂຕແວັກນີ້ຈະເປັນຄລາສສຸດທ້າຍທີ່ວ່າຕ້ອງ ຕ້ອງໄດ້ຮຽນ ເນື່ອງຈາກວ່າມັນເປັນຍາກກວ່າອັນອື່ນ ແຕ່ວ່າການເຫັນຜົນລັບແມ່ນຊັດເຈນທີ່ສຸດໂຕນີ້ເນາະ ໂຕອື່ນກໍເຫັນຄືກັນ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ມັນຍົກກະຊັບແທ້ໆ ໄດ້ດີແທ້ໆ ກໍຕ້ອງແມ່ນດ້ວຍການແວັກ
แว็กหน้าอืม
ແວັກໜ້າ
คือตรงนี้ต้อง ต้อง ต้องอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับลักษณะผิวหน้าของแต่ละคนด้วยเนาะ
ອືຮຶ
อ่า เพราะอย่างถ้าเป็นผิวเด็กสาว แล้วหน้าบวมบาน อยากได้เรียวเนี่ย คือด้วยความที่ว่าผิวเด็กสาวเนี่ยเขายังมีความชุ่มชื้น
ອືມ
อืมความเต่งตึงอยู่
ຜິວ ກະຊັບ
ผิวกระชับอยู่
ອືຮຶ
เขาก็นวดเนี่ยเขาโอเค
ອືຮຶ
เขาก็ดูดีและพอและ
ອືຮຶ
อืม แต่ถ้าสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ที่ทำงานเหนื่อย ฟื้นฟูผิวได้น้อย ไม่มีเวลาที่ดูแลผิว แล้วก็รู้สึกปวดหัว มึนหัว อ่า
ອືຮຶ
ก็จะแนะนำในการกัวซาผิวหน้า แต่ถ้าแบบมีปัญหาเรื่องผิวห้อย ผิวคล้อย
ຢ່ອນ ຄ້ອຍ ອືມ
อ่า หย่อนคล้อยเนี่ย แว็กเลย
ອືຮຶ
แว็กตอบโจทย์จริงๆ เพราะว่าอย่างวันแรกอะค่ะ ที่ ที่คุณเจี๊ยบได้ลงมือปฏิบัติไปในเรื่องของการนวดหน้าคุณเจี๊ยบเองก็ยังกังวลใจในเรื่องของการนวด
ອື ຮຶ
เพราะว่า เอ๊ะ ครูความ ความ ความเปลี่ยนมันยังไม่เปลี่ยนนะความห้อยคล้อยมัน
ອືຮຶ ຍັງມີຢູ່
ยังมีอยู่ เออ ยังมีอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ อืม
ໃສຂຶ້ນເນາະ ເສັ້ນໃຕ້ຕາຈາງລົງ
อืม
ອື ຊັດເຈນ
อ่า ก็คือหลังจากการนวดหน้าเนี่ย ผิวหน้าใสขึ้น
ອືຮຶ
ริ้วรอยเนี่ยตื้นขึ้น แต่ความหย่อนคล้อยเนี่ย ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ใช่ คุณเจี๊ยบจะกังวลใจเป็นพิเศษเลย เพราะว่าท่านก็เข้าใจเลย เพราะว่าตั้งใจมาเรียนละ
อือฮึ
ก็อยากให้เห็นผลลัพธ์
แม่น แม่นแล้ว
เออ อยากให้เห็นผลลัพธ์ อยากให้เห็นว่าเฮ้ยทำได้นะ มัน มันเห็นผลจริงๆนะ แล้วพอวันที่เรียนกัวซาไปเป็นไงบ้างคะ
ຮຽນກໍຊາໄປກະ ມັນຈະເປັນການ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າ ອ່າ ພາສາໄທເພິ່ນເອີ້ນວ່າເດນ້ຳເຫຼືອງເນາະ ພວກ ຂອງເສຍທີ່ມັນຈະຄ້າງໆຢູ່ນຳເສັ້ນ ເສັ້ນເລືອດ ເຮົາກໍໄປຫາຕ່ອມນ້ຳເຫຼືອງຊີ້ນະ ເຮົາກໍຊິມີການຂູດສານພິດນັ້ນອອກເນາະ ຄັນພວກໃດທີ່ວ່າຜູ້ໃດທີ່ວ່າເຈັບໄມເກຣນບໍ່ແມ່ນຫຍັງຊີ້ນະ ມັນກໍຈະຊ່ວຍຕົວນັ້ນໄດ້ດີ
อืม อืม อือฮึ <coughs> แต่ก็ยังไม่ค่อยประทับใจ คือต้องบอกว่าทุกศาสตร์ของการนวดเนี่ย มันได้ผลหมด
ອືຮຶ ໄດ້ ຜົນ
แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับลักษณะปัญหาผิว
ແມ່ນ
ของแต่ละท่าน เพราะอย่างคุณมิมี่เนี่ย
ແມ່ ນ
คุณมิมี่ก็ไม่มีความปัญหาเรื่องความคล้อย
ອືຮຶ
อ่า แต่พอคุณมิมี่ทำมาปุ๊บ นวดหน้าเห็นผลลัพธ์เลยไหมคะ คุณมิมี่
เห็นค่ะ
เห็นเลยชัด
เห็นเลย
เห็นแบบชัดไหม
ก็ชัดอยู่ระดับหนึ่งค่ะ
อ่า แล้วพอมากัวซาอีก
มานวดหน้า ก็เห็น เห็นอยู่ค่ะ เห็น เห็นอีก
เห็นอีก
เห็นขึ้นอีก
อ่า เห็นขึ้นอีก ใช่ไหมคะ แล้วพอมาแว็กอีก
อ่า แรกจะชัดเจนกว่าค่ะ จะล้ำลึกก้ว่าค่ะ
โอ
ເຫັນກອບໜ້າຊັດເຈນ ໜ້າ ລຽວ ຂຶ້ນ
เห็นขอบหน้า เห็นหน้า
ເພາະ ວ່າ ຜິວ
อืม
หน้าจะเรียวขึ้นได้ชัด
ໂຄ້ງ ໜ້າເພິ່ນຈະ ຈະໃຫຍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີກາມ ແຕ່ວ່າ ມາໄດ້ມາແວັກແລ້ວກໍຖືວ່າກອບໜ້າ
อืม
อืมเห็นขอบหน้าขึ้น
ລຽວ ຂຶ້ນ ງາມຂຶ້ນ
โอ้สุด
จะเห็นโครงหน้าขึ้น
สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นนะคะ
สุดยอดค่ะ
บอกเลยว่าศาสตร์การแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าเนี่ย ทันไปเรียนมาจากประเทศเกาหลี แล้วตอนที่ไปเรียนมาเนี่ย ในประเทศไทยยังไม่มีใครเปิดสอน เพราะตัวทันเองทันก็ไม่รู้จัก ทันก็จะรู้จักแค่การแว็กขน
ອືມ
แว็กขนหน้าเท่านั้น เป็นการแว็กขนดึงขนออก เท่านั้น แต่พอแว็กแล้วแบบ เฮ้ย พอแว็กไปปุ๊บแล้วหน้าเรียวเลย หน้ากระชับเลย แบบผิวที่มันห้อย ผิวที่มันคล้อย ผิวที่มันย้วยเนี่ย เนี่ย อย่างของคุณเจี๊ยบโทษนะ อ่ะ เพื่อนๆอยากเห็นไหมคะ ของคุณเจี๊ยบว่าเปลี่ยนขนาดไหน เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าหน้าของคุณเจี๊ยบเนี่ยเปลี่ยนไปขนาดไหน เปลี่ยนไปแบบไหน เพราะวันแรกนี่คุณเจี๊ยบค่อนข้างกังวลใจ แต่วันนี้แบบคือเปลี่ยนเลย ดูนะคะ จากร่องแก้ม ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก จากความหย่อนคล้อย สังเกตตรงช่วงร่องนี้นะ
ອືມ
ขอโทษนะคะคุณเจี๊ยบ สังเกตตรงช่วงร่องนี้ เพราะครั้งแรกคุณเจี๊ยบมีตรงนี้เลยนะ
ອືຮຶ
ใช่ไหม เอ้ย มันหายเลยอะ
ตรงนี้ก็หาย อืม
เออ ตรงนี้ก็หาย
ตรงนี้ก็หาย หายหมดเลยริ้วรอย
เฮ้ยสุดยอดน่ะโอ
ริ้วรอยหาย
้ หายจริงๆ ความห้อยคล้อยหายไปแล้ว พอเราเห็นอย่างนี้มั่นใจไหมคะ มั่นใจเลย
มั่นใจ มั่นใจว่าสิสิงามขึ้นกว่าเก่า
ตอนนี้คุณเจี๊ยบมั่นใจละค่ะ พอช่วงให้นวดหน้า มันยังไม่โอเค กัวซาหน้าก็ยังแบบ อืม พอแว็กหน้าเป็นไงคะ
สุดยอดเลย เห็นผลลัพธ์ชัดเจน
อันนี้นะคะเราสามารถสวยได้โดยไม่ต้องพึ่งเข็ม แว็กเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการแว็กมันไม่ใช่การแว็กขน แต่เป็นการแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าลดริ้วรอย
อือฮึ
สาวๆท่านไหนที่มีปัญหาความหย่อนคล้อย
อืม
ร่องลึกหรือว่าร่องน้ำหมากลึกหรือความห้อยย้วยเนี่ย ตัวแว็กเนี่ยสามารถช่วยได้ดี ช่วยได้ดีเพราะว่าอะไร เพราะว่าการแว็กหน้าเนี่ยค่ะ มันเป็นการช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองได้ชั้นลึก
อือฮึ
อย่างการนวดเนี่ยค่ะ ถ้าเราเห็นนะ นวดเฉยๆ มันก็ช่วยกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองได้ แต่มันอยู่ในชั้นตื้น
ดีท็อกของเสียได้ไหม
อ่า ดีท็อกของเสียแต่มันยังอยู่ชั้นตื้น
อือฮึ
แต่ถ้าการแว็กเราสังเกตไหม จะกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งนั่นแหละค่ะ
อือฮึ
มันลึกมากกว่า อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก ไม่อยากพึ่งเข็ม กลัวมีดหมอ
อ่าฮะ
ก็ต้องมานวดหน้าค่ะ แล้วก็ท่านใดที่อยากมาเรียนนะคะ ท่านก็ถ่ายทอดทุกเทคนิคที่ท่าน
อือฮึ
ทำแล้วหน้าสวย แล้วก็ถ่ายทอดทุกเทคนิคที่ท่านทำแล้วประสบความสำเร็จให้กับทุกๆท่านนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ท่านกับคุณเจี๊ยบขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็คุณมิมี่หุ่นเราจากสปป.ลาวเหมือนกัน บ๊ายบาย
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสบายดี
สบายดี